กรีนอัษฎาพรยอมเฉลยสถานะล่าสุดธันวาสุริยจักรกรีนอัษฎาพรยอมเฉลยสถานะล่าสุดธันวาสุริยจักร ไม่หวือหวาแต่รักหวานมั่นคงเสมอต้นเสมอปลายมาโดยตลอดสำหรับคู่รักกรีนอัษฎาพรสิริวัฒนกุลและพระเอกธันวา สุริยจักร แม้จะเปิดตัวใช้สถานะแฟนกันมาอย่างยาวนานแต่ก็ยังไร้วี่แววข่าวดีลั่นระฆังวิวาห์สักที ทำให้บ่อยครั้งทั้งคู่มักจะโยงเป็นคู่รักเลิกเงียบบ่อยๆงานนี้ได้เจอสาวกรีนก็ไม่พลาดจ่อไมค์ถามพร้อมอัปเดตเรื่องราวความรักให้ฟังว่าคู่เราค่อนข้างไม่หวือหวาและไม่ค่อยลงโซเชียลไม่แปลกใจ ที่คนสงสัยว่าเลิกกันเงียบยืนยันไม่ได้หายไปไหนไม่ได้เลิกกันถามว่าน้อยใจไหมที่หวยมักจะมาออกที่คู่เรากรีนบอกว่าไม่น่าอาจจะด้วย character คู่เราเป็นแบบนี้ตั้งแต่เริ่มต้นคบกันไม่ค่อยลงรูปคู่โปรโมท เรามีกิจกรรมทำร่วมกันตลอดเจอกันปกติเพียงแค่ไม่ได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายแล้วอัพลง โซเชียลและก็ไม่ได้น้อยใจใดๆที่อีกฝ่ายไม่ลงรูปคู่แต่ช่วงนี้ต่างฝ่ายต่างทำงานหนักมีถ่ายละครเรื่อยๆทั้งนี้กรีนย้ำชัดว่าคบกันนาน8 ปีทุกอย่างราบรื่น แต่ข่าวดียังไม่มีเร็วๆนี้ฝ่ายชายก็มีแย้มๆบ้างแต่เราก็เบรกไว้ก่อนเพราะยังไม่พร้อม ยังอยากทำงานก่อนขอทำความฝันตัวเองก่อนซึ่งก็มีการบอกอีก ฝ่ายไว้แล้วว่าก่อนจะขอให้มาคุยกันก่อนอย่ามาเซอร์ไพรส์เดียวจะแป๊กแต่หากย้อนกลับไปสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มธันวาสุริยจักรและนางเอกสาวกรีนอัษฎาพรซึ่งมีคลิปที่กรีนได้เผยว่าเคยเลิกกันไปและบล็อกไลน์ของแฟนหนุ่มด้วยกรีนเคยบล็อกไลน์เราจริงไหม มันจะมีช่วงที่งอนกันเขาก็บล็อกไลน์ ผมว่าก็งอนกันเฉยๆแต่ไม่ถึงขนาดจริงจังอะไรขนาดนั้นหรอกเพราะต่างคนก็ต่างยุ่งผมก็ยุ่งเรื่องการลงทุนเรื่องหุ้นซะส่วนใหญ่เลยไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ แล้วก็มีถ่ายละครด้วยเขางอนเราเรื่องเวลาไม่หรอกผมว่ามันหลายอย่างความคิดเห็นเรื่องงานไม่ตรงกันมากกว่าถามว่าง้อยังไงเดี๋ยวเขาก็ดีเอง หายเองคู่เราไม่ได้ซีเรียสว่าใครง้อก่อนเดี๋ยวก็ค่อยๆดีกันเองมันเลยจุดนั้นไปแล้วครับเอาจริงๆ ก็นิ่งๆทั้งคู่แหละบางทีอยู่ด้วยกันยังไม่ค่อยคุยกันเลยยิ้ม ส่วนใหญ่ถ้าคุยจะคุยเรื่องการลงทุนมากกว่าไม่ค่อยได้คุยเรื่องวงการบันเทิงเท่าไหร่แต่เราก็โทรคุยกันถ้าว่างก็กินข้าวกันเราแฮปปี้ที่ต่างคนต่างทำงาน ทำธุรกิจเรื่องข่าวดียังไม่มีครับยิ้มส่วนใหญ่เราไม่ค่อยซีเรียสเราคบกันมานานเหมือนชินไปแล้วไม่ค่อยสนใจว่าปีนี้จะต้องให้ของจะชิวๆมากกว่า ผมให้ความสำคัญกับวันธรรมดาวิถีที่ใช้ชีวิตด้วยกันมากกว่าไม่ค่อยพิธีรีตองแค่เราไม่ทะเลาะกันเข้าใจกันช่วยกันทำมาหากินมากกว่าอยากรวยก็ต้องทำเยอะๆตั้งใจหาเงินเขาเองก็มีเป้าหมายเราเองก็มีเป้าหมายช่วยกันทำมาหากินดีกว่า